สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกรจันทนาเสนา ชื่อเล่นชื่อมิกกี้ อยู่โรงเรียนวัดนวลนรดิศชั้นม.1/4 ครับ ในบ้านนะครับ ช่วยพ่อแม่ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน แล้วก็กรอกน้ำ แล้วก็จัดของต่างๆครับ อยู่ที่โรงเรียนก็เก็บขยะ กวาดห้อง ถูห้องครับ ผมขอขอบคุณมูลนิธิรอยอีไฮเน็ตที่มอบทุนการศึกษาให้ผม ผมจะนำเงินทุนส่วนนี้ไปใช้ต่อในการศึกษาในอนาคต ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิศรา คืนนพคุณ ชื่อเล่นแอนค่ะ เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมัธยมประชานิเวศค่ะ ส่วนมากจะว่างวันเสาร์อาทิตย์ก็จะช่วยพ่อแม่กวาดบ้านถูบ้านล้างจานแล้วก็ซักผ้า ค่ะด้านมูลนิธิรอยอีไฮเน็กนะคะก็เปรียบเสมือนพ่อแม่อีกด้านหนึ่งของหนูเป็นด้านการศึกษาและหนูก็จะตอบแทนด้านนี้ในคือหนูจะนำความรู้ที่สะสมมาไปใช้พัฒนาสังคมต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณมูลนิธิรอยอีค่ะ ก็ดิฉันก็ขอตอบแทนด้วยการสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีและตั้งใจเรียนเพื่อเป็นอนาคตของชาติและสังคมต่อไปค่ะ
ขอบคุณ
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ